สวัสดีครับ รายการคุยข้างสนามหลวงนะครับ กลับมาพบกับท่านผู้ ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเทปที่ 19 ครับผมขออนุญาตนับเทปอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเป็นเทปแรกนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2554 และยังเป็นเทปแรกของสำนักงานใหม่นะครับของสมาคมสร้างสรรค์กิจกรรมอิสระชน และมูลนิธิอิสรชนนะครับ ก็ ผ่านมาด้วยดีนะครับกับสถานการณ์น้ำทะเลหนุน ก็เข้าใจว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ไม่น่าจะเกิน 7 วันนะครับ สถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ และ ไม่น่าจะเกินวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ กรุงเทพมหานครเองก็ น่าจะมีสัญญาณ ที่ดีนะครับ ในเรื่องของ การเข้าสู่ภาวะเกือบจะปกติ นะครับ เราก็คงไม่ต้องมาหวาดผวา นะครับ แต่ขออย่างเดียวครับพี่น้องครับคนที่อยู่ ในโซนตะวันออกของกรุงเทพมหานครนะครับ จริงๆคุณแม่ผมก็อยู่ในพื้นที่นั้นด้วยนะครับ คือคลองสามวา ก็เป็นพื้นที่ที่ แบ่งเบาภาระนะครับการสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ หน่วยบัญชาการที่จะช่วยเหลือคนที่ถูกน้ำท่วมนะครับ ได้ มีเวลาในการช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมนะครับ ก็ช่วยๆกันครับ หลังจากนี้ไปอีกไม่เกิน 20 วันครับ เอาให้เต็มที่แล้ว เขตคลองสามวา จะมี ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ใจเย็นๆกันนะครับ ก็ ในช่วงน้ำท่วมนี้นะครับ มันก็มีเหตุการณ์หลายเรื่องนะครับ ที่มัน สะท้อนภาพออกมานะครับ มีนักวิชาการหลายท่านนะครับ ที่ ออกมาแสดงความคิดเห็นทั้งนักวิชาการอิสระ ทั้งนักวิชาการที่มีสังกัด นะครับ แต่ว่าเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นะครับ ก็หักปากกาเซียนกันไป หลายด้าม นะครับ ในขณะเดียวกันก็หักหน้าคนหลายๆคน นะครับ พร้อมๆกับก็มีปรากฏการณ์ของการสั่งสอน นะครับ ของคนที่พยายามจะแสดงความรู้ เรื่องน้ำนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ไม่ได้รู้ธรรมชาติของน้ำ นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงเหตุการณ์น้ำท่วมนี้นะครับ หลายๆหมู่บ้านนะครับ หลายๆนิคม ก็ถูก น้ำท่วมนะครับ เสียหาย เพราะที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนเราจะพบว่าเขาพยายามทำแนวคัน ไม่ว่าจะเป็นคันดินคันปูนหรือยังไงก็ตามนะครับ ก่อรอบๆเพื่อไม่ให้น้ำเข้า แต่เขาไม่ได้คิดถึงการที่จะทำให้น้ำอ้อม หรือน้ำมีทิศทางไปในทิศทางอื่น ก็วิ่งมาชนคันตรงๆนะครับแล้วสุดท้ายเขาก็ใช้ แรงดันกระแทกกันไปกระแทกกันมาด้วยความแรงดันของน้ำมันก็ทลาย คันกั้นน้ำเข้าไปได้ ก็ต้องคิดใหม่ครับทำยังไงนอกจากมีคันกั้นน้ำแล้วจะทำคลองระบายน้ำเพื่อให้น้ำได้ไหลออกไปทางอื่น นะครับแล้วลงไปสู่คูคลองธรรมชาติแล้วระบาย ลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติให้เร็วที่สุดอันนั้นคงจะต้องเป็นแนวคิดหนึ่งนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมา อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะครับหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้คงจะต้องเป็นเรื่องของการขุดลอกคูคลองต่างๆนะครับที่ละเว้นการขุดลอกมานานหลายปีแล้วนะครับก็ ตลอดหลังจากนี้ไปนะครับจนก่อนจะถึงหน้าฤดูฝน หน้าคือปีหน้าเนี่ย การขุดลอกคูคลองทั้งในกรุงเทพมหานครต่างจังหวัดโดยทั้งกรมชลประทานองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทุกจังหวัดนะครับคงต้องเอาใจใส่เรื่องนี้อย่าง หนักหน่วงนะครับเพราะว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำนะครับเพราะเที่ยวนี้ เฉพาะนิคมอุตสาหกรรมเราก็เสียหายไป หลายแสนล้านบาท นะครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นสถานการณ์อย่างเงี้ยครับที่คนไทยก็เจอและก็หนักหน่วงสาหัสนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ ถึงสื่อมวลชนนะครับจริงๆผมไม่อยากใช้คำว่าสื่อมวลชนกับพวกคุณเท่าไหร่นะครับ ผมอยากจะใช้คำว่าคุณเป็นสื่อมั่วชนนะครับ หรือสื่อมั่วน้ำนั่นเองนะครับ คือแสดงความคิดเห็นแสดงความรู้แสดงความภูมิอะไรต่างๆมากมายครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็ยัง แสดงความเป็นมืออาชีพในเรื่องของการเล่นมุมกล้องในเรื่องของการ ทำภาพสถานการณ์ให้ดูเหตุการณ์บางเหตุการณ์ดูรุนแรง เกินจริง นะครับ จนกระทั่งนำไปสู่การให้ประชาชนหลายๆคนหวาดกลัว ก่อม็อบบุกเข้ารื้อคันนะครับโดยเข้าใจว่า จะเป็นทางออกที่ดีนะครับเพราะเห็นภาพคันน้ำล้นคันน้ำพังอะไรต่างๆที่อื่นแล้วมันรู้สึกหวาดกลัว แต่ สื่อมั่วชนของประเทศไทยนะครับ ไม่เคยนำเสนอวิธีการหรือว่ารูปแบบการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครหรือของรัฐบาลหรือของกรมชลประทานให้ประชาชนได้รับรู้เลยครับ จะบอกแต่ว่าน้ำมาบุกน้ำมาอยู่ที่นั่นน้ำมาอยู่ที่นี่จนมาระยะหลังนะครับ1สัปดาห์มานี่เองครับที่สื่อบางแขนงนะครับเริ่มมาทำข่าวเรื่องของระบบระบายน้ำ ซึ่งถ้าเกิดทำมาตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่คลองท่าด่านไม่ว่าจะเป็นที่ชัยยานุชิตไม่ว่าจะเป็นที่อุโมงค์ยักษ์นะครับป่านนี้ระบบระบายน้ำเหล่านี้นะครับได้ทำงานมาล่วงหน้านี้2เดือนแล้วครับแล้วการ กดดันหรือว่าความตึงเครียดในเรื่องของน้ำก็จะไม่มีมากเท่านี้นะครับ อีกเรื่องนึงครับคือคนสมุทรปราการครับเขาฝากถามมาครับว่าทำไมปีนี้น้ำไปหาเขาช้าเกือบ2เดือน นะครับ น้ำมันควรจะไปถึงสมุทรปราการตั้งแต่เมื่อเกือบ2เดือนที่แล้วครับ และถ้าเกิดน้ำก้อนแรกไปถึงเมื่อเกือบ2เดือนที่แล้วนะครับลองคิดภาพดูครับ น้ำมันก็จะไม่รุนแรง นะครับก็จะไม่ท่วมหนักขนาดนี้ปล่อยน้ำให้ผ่านไปที่สมุทรปราการตั้งแต่แรกๆนะครับ อันนี้ครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาค้นหาคำตอบกันนอกเหนือจากว่าใครเป็นคนสั่งกักน้ำและใครเป็นคนสั่งเก็บน้ำล่าสุดนะครับที่เขื่อนสิริกิติ์มีคนเอาภาพมาให้ดูครับว่า น้ำที่เขื่อนสิริกิติ์ แห้งครับ ในขณะที่เรามีส่งตัวเลขมาหลอกพวกเราว่าน้ำยังอยู่ประมาณ 90% ผมไม่แน่ใจว่าเขื่อนภูมิพลน้ำลดระดับลงไปจนเกือบแห้งอีกหรือเปล่านะเราจะต้องช่วยกันตรวจสอบเรื่องนี้นะครับถ้าปล่อยน้ำก็จนเพลินจนทำให้น้ำเขื่อนแห้ง และประกาศภัยแล้งอีก นั่นหมายความว่าระบบการจัดการน้ำของประเทศนี้มีปัญหาครับแล้ว เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากอย่างนี้อีกนะครับ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกๆนะครับเทปแรกของสำนักงานใหม่ แล้วยังเป็นเรื่องเดิมครับแต่ว่าก็มีปรากฏการณ์ที่ดีครับน้ำทะเลเลิกหนุนแล้วครับเราจะระบายน้ำได้ดีมากขึ้นครับ ในเทปต่อไปนะครับเราคงจะมีข่าวดีมาอัปเดตกันให้ได้รับฟังกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ที่สำคัญครับน้ำท่วมไม่ใช่เรื่องทันสมัยครับ ทุกคนไม่จำเป็นต้องโดนน้ำท่วมครับทุกบ้านทุกหลังไม่จำเป็นต้องโดนน้ำท่วมแต่บ้านทุกหลังจำเป็นต้องรู้ครับว่าน้ำท่วมครั้งนี้เกิดจากอะไรและใครควรจะเป็นคนรับผิดชอบเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ ลากันไปวันนี้นะครับพร้อมๆกับช่วยกันหาคำตอบครับว่าน้ำมาจากไหนใครกักน้ำและทำไมน้ำไปถึงสมุทรปราการช้าไปกว่า ธรรมชาติที่มันควรจะเป็น ตั้ง2เดือนครับสำหรับปีนี้นี่เป็นคำตอบที่คนไทยทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ไม่ใช่ละเลยเพราะประเทศนี้เป็นของประชาชนทุกคนไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งครับเราต้องช่วยกัน เพื่อความปลอดภัยเพื่อ ความเจริญก้าวหน้าของประเทศเราครับ ก็จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับกับรายการคุยข้างสนามหลวงเข้าใจว่าเทปต่อไปเราอาจจะเอาเรื่องสนามหลวงมาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับสนามหลวงครั้งนี้น้ำท่วมนะครับเรายังไม่ได้ลงไปดูเลย แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับลากันไปเท่านี้นะครับแล้วเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ